พิธีพระราชทานปริญญาบัตรเป็นพิธีการที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับมหาวิทยาลัยรามคำแหงและผู้สำเร็จการศึกษาทุกคน เพราะเป็นวันมหามงคลแห่งชีวิต นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มามอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาของมหาวิทยาลัยรามคำแหง พิธีพระราชทานปริญญาบัตรจึงเป็นโอกาสอันดีที่บัณฑิตรามคำแหงทุกคนจะได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยการปฏิบัติตนให้ถูกต้องเหมาะสม โดยปฏิบัติตามระเบียบการเข้ารับปริญญาบัตรที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงกำหนด บัณฑิตที่ขึ้นทะเบียนแล้วและประสงค์จะเข้ารับปริญญาบัตรต้องเข้ารับการฝึกซ้อม หากไม่เข้ารับการฝึกซ้อมจะไม่มีสิทธิ์เข้ารับปริญญาบัตรในวันจริง การฝึกซ้อม บัณฑิตจะต้องแต่งกายตามระเบียบที่กำหนด และสวมชุดครุยวิทยาฐานะเหมือนจริง โดยฝึกซ้อมณสถานที่จริง คืออาคารหอประชุมพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เบื้องต้น บัณฑิตทุกคนต้องไปรายงานตัวที่อาคารกงไกรลาศ หรือ เค แอล บี ห้อง สองศูนย์หนึ่ง สามศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่ง และห้อง ห้าศูนย์หนึ่ง ตามที่ระบุไว้ในคู่มือปฏิบัติการเข้ารับปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยรามคำแหง บัณฑิตที่เข้ารับการฝึกซ้อมช่วงเช้า ต้องรายงานตัวเวลา หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกา ส่วนบัณฑิตที่ฝึกซ้อมช่วงบ่าย ต้องรายงานตัวเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทั้งนี้ต้องรายงานตัวเวลาเดียวกันในวันเข้ารับปริญญาบัตรจริง ข้อปฏิบัติเกี่ยวกับการแต่งกายในวันเข้ารับปริญญาบัตร บัณฑิตชาย แต่งกายชุดสูทสากลสีดำ สีน้ำเงินเข้ม หรือสีกรมท่า ไม่มีลวดลาย กางเกงขายาวแบบเรียบและสุภาพ ห้ามสวมกางเกงขาเดฟโดยเด็ดขาด เสื้อเชิ้ตสีขาว แขนยาวไม่มีลวดลาย ผูกเนคไทลายฉลอมของมหาวิทยาลัยรามคำแหงเท่านั้น ตัดผมทรงสุภาพ ไม่อนุญาตให้ทำทรงผมตามแฟชั่น และทำสีผม สวมรองเท้าหนังสีดำแบบหุ้มส้น ไม่มีลวดลาย และไม่มีโลหะ สวมถุงเท้าสีดำเท่านั้น ห้ามใช้รองเท้าหนังแก้ว บัณฑิตหญิง แต่งกายเครื่องแบบชุดนักศึกษาหญิง เสื้อสีขาวคอเชิ้ต ติดกระดุมคอ กระโปรงสีดำ หรือสีน้ำเงินเข้ม หรือสีกรมท่า ต้องสวมรองเท้าหนังสีดำแบบหุ้มส้น ไม่มีลวดลายและไม่มีโลหะ ส้นไม่สูงมาก ห้ามใช้รองเท้าหนังแก้ว ต้องสวมถุงน่องสีเนื้อแบบยาวเต็มตัวไม่มีลวดลาย ในวันฝึกซ้อม บัณฑิตควรสวมรองเท้าที่ใช้ในวันรับจริง เพื่อให้เกิดความคุ้นเคย ทั้งนี้เพื่อการทรงตัวที่ดีในเวลาเดิน ทำความเคารพ สวมครุยวิทยาฐานะ ไม่สวมหมวก ไม่อนุญาตให้ติดดอกไม้ หรือกลัดสิ่งประดับใดๆ บนครุยวิทยาฐานะ สำหรับมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิต อนุญาตให้แต่งกายชุดสูทสากล สีดำ สีน้ำเงินเข้ม หรือสีกรมท่า ไม่มีลวดลาย บัณฑิตต้องไม่สวมแว่นตาดำ หรือสีเข้ม หรือแว่นตาที่สะท้อนแสง ใช้กรอบลวดลายแฟชั่นประดับวัตถุอื่นใด และต้องเป็นแบบสุภาพ ให้ทำผมทรงสุภาพ ถ้าผมยาวให้รวบผม หรือใช้กิ๊บสีดำติดผมให้เรียบร้อย ไม่อนุญาตให้ทำทรงผมตามแฟชั่น หรือผมทรงสูง หรือทำสีผม ติดโบ หรือดอกไม้ หรือสวมมาลาดอกไม้บนศีรษะ บัณฑิตชายและบัณฑิตหญิงที่เป็นข้าราชการแต่งเครื่องแบบชุดปกติขาวได้ ส่วนบัณฑิตที่เป็นทหาร ตำรวจที่แต่งเครื่องแบบปกติขาว ให้คาดกระบี่ พร้อมสายโยงกระบี่ ถือถุงมือ สวมรองเท้าให้ถูกต้องตามข้อปฏิบัติการแต่งกาย เครื่องแบบของเหล่าที่สังกัดได้กำหนดไว้ และสวมครุยวิทยาฐานะ ครุยวิทยาฐานะประกอบด้วย เข็มกลัดพ่อขุนรามคำแหง ติดบนแถบสีคณะบริเวณหน้าอกด้านซ้าย แขนทั้งสองด้านและฮูดด้านหลังจะต้องมีแถบบอกระดับปริญญาตรงกัน ดังนี้ บัณฑิตปริญญาตรีมีหนึ่งแถบ บัณฑิตปริญญาโทมีสองแถบ และบัณฑิตปริญญาเอกมีสามแถบ ข้อห้ามในการเข้ารับปริญญาบัตร หนึ่ง ไม่อนุญาตให้ใส่นาฬิกาหรือเครื่องประดับทุกชนิดเข้าหอประชุม สอง ไม่อนุญาตให้นำโทรศัพท์ เครื่องมือสื่อสาร กล้องถ่ายภาพ พวงกุญแจ เหรียญสตางค์ บุหรี่ ไฟแช็ก ยาดม ยาอม หมากฝรั่ง เครื่องสำอาง กระดาษซับหน้า กระดาษทิชชู่ ปากกา คัตเตอร์ กระเป๋าถือ เข้าหอประชุมโดยเด็ดขาด บัณฑิตที่มารายงานตัวช้ากว่ากำหนด หรือแต่งกายผิดระเบียบดังที่กล่าวมาข้างต้น มหาวิทยาลัยจะไม่อนุญาตให้เข้ารับปริญญาบัตร ลำดับการเข้ารับปริญญาบัตร หนึ่ง การเตรียมตัวเข้านั่งประจำที่ในหอประชุม บัณฑิตต้องแต่งกายตามระเบียบ สวมครุยวิทยาฐานะไปรายงานตัว โดยแสดงบัตรประชาชนพร้อมใบรายงานตัวบัณฑิตที่ติดรูปถ่าย ณ อาคารกงไกรลาศ ตามเวลาที่กำหนด ที่แถวบัณฑิตขณะเดินเข้าหอประชุม จะมีการตรวจเกี่ยวกับการแต่งกายและข้อห้ามต่างๆ และต้องเดินผ่านเครื่องตรวจโลหะก่อนเข้าหอประชุม หากมีเสียงดังจะถูกตรวจยึดสิ่งของต้องห้ามที่ไม่ให้นำติดตัวเข้าหอประชุม สอง การทำความเคารพ เมื่อผู้แทนพระองค์เดินทางถึงภายในหอประชุมพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ให้ทุกคนลุกขึ้นยืนตรง ทำความเคารพด้วยการโค้งคำนับทั้งบัณฑิตชายและหญิง และยืนรอจนผู้แทนพระองค์มายืนหน้าเก้าอี้ ดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ทำความเคารพ โดยบัณฑิตชายโค้งคำนับ และบัณฑิตหญิงถอนสายบัว เมื่อเพลงจบลง บัณฑิตชายโค้งคำนับ และบัณฑิตหญิงถอนสายบัวอีกครั้ง แล้วนั่งลง การนั่งในหอประชุม บัณฑิตต้องนั่งด้วยอาการสำรวมและสุภาพ ห้ามนั่งไขว้ขา ห้ามคุยเสียงดัง หรือลุกขึ้น เว้นแต่ลุกขึ้นเพื่อไปเข้ารับปริญญาบัตร โปรดจำไว้ว่าก่อนลุกจากที่นั่ง หรือกลับเข้าประจำที่นั่งทุกครั้ง ให้บัณฑิตทั้งชายและหญิงทำความเคารพด้วยการโค้งคำนับ วิธีทำความเคารพด้วยการโค้งคำนับของบัณฑิตชายและหญิง ให้ยืนชิดเท้าในท่าตรง แขนทอดแนบข้างลำตัว โค้งคำนับ ก้มหน้าตามองพื้น วิธีทำความเคารพด้วยการถอนสายบัวของบัณฑิตหญิง ให้ยืนตรง ใช้เท้าขวาเป็นหลัก ชักเท้าซ้ายไปด้านหลังของเท้าขวาที่ยืนอยู่ ย่อตัวลงต่ำช้าๆ ขณะที่ชักเท้าซ้ายให้ยกมือทั้งสองข้างขึ้นมาวางประสานกันบนหน้าขา เหนือเข่า โดยใช้มือขวาทับมือซ้าย ค้อมตัวเล็กน้อย ทอดสายตาลง เสร็จแล้วยืนตรง มือแนบข้างลำตัว หน้าแท่นรับปริญญาบัตร บัณฑิตชายและหญิงปฏิบัติเหมือนกันคือ ยืนตรง เท้าชิด ยกแขนขวาขึ้นจากลำตัว ไม่กางแขนและข้อศอก ตั้งฝ่ามือ หัวแม่มือตั้งขึ้นเล็กน้อย นิ้วที่เหลือชิดกัน ไม่ต้องเกร็งมือ แล้วช้อนฝ่ามือลงมาจับกลางสันปกปริญญาบัตรเข้ามาแนบอก สาม การเข้ารับปริญญาบัตร ผู้เข้ารับปริญญากิตติมศักดิ์เข้ารับเป็นลำดับแรก ต่อด้วยบัณฑิตเกียรตินิยม และบัณฑิตแต่ละคณะ เมื่อบัณฑิตเกียรตินิยมคนแรกเข้ารับปริญญาบัตร ให้บัณฑิตทุกคนปรบมือเพื่อเป็นเกียรติ เมื่อถึงเวลาเข้ารับปริญญาบัตร อาจารย์ประจำคณะจะให้สัญญาณแก่บัณฑิตในแต่ละแถว ให้ลุกขึ้นพร้อมกัน ให้ทำความเคารพด้วยการโค้งคำนับทั้งบัณฑิตชายและหญิง แล้วหันซ้ายเดินออกมายืนด้านข้างของหอประชุม โดยหันหน้าเข้าหาเวที ในการเข้ารับปริญญาบัตรบนเวที เมื่อบัณฑิตเดินมาถึงจุดดอกจันที่หนึ่งก่อนขึ้นบันไดเวที บัณฑิตคนแรกและคนต่อๆไปของคณะทำความเคารพด้วยการโค้งคำนับทั้งบัณฑิตชายและหญิง หันหน้าไปทางเวทีและเดินขึ้นไปบนเวทีเพื่อรอคณบดีอ่านคำกล่าวเบิกผู้สำเร็จการศึกษา บัณฑิตคนแรกและคนต่อๆไปของคณะเดินเป็นแถวตรงตามแนวเส้นยาวบนเวที โดยให้บัณฑิตเดินชิดกันให้มากที่สุด ครุยชนครุยไปจนถึงจุดดอกจันที่สองบนเวที ทำความเคารพและเดินต่อไปตามแนวเส้นให้ชิดกันให้มากที่สุดจนถึงสุดแนวเส้น เมื่อคณบดีขานชื่อให้บัณฑิตก้าวเท้าชิดกันเหยียบบนจุดเครื่องหมายที่กำหนดไว้ซึ่งเป็นจุดหน้าแท่นรับปริญญาบัตรพร้อมยื่นมือรับปริญญาบัตรม้วนมือเข้าถือปริญญาบัตรแนบอก จากนั้นก้าวเท้าขวาถอยหลังเฉียง สี่สิบห้า องศาออกไปทางขวามือของตนเองประมาณ ห้าถึงหก ก้าว ทำความเคารพหมุนขวาเดินลงบันได มือขวายังคงถือปริญญาบัตรแนบอกโดยไม่เอาลงจนกว่าจะถึงที่นั่งของบัณฑิต และไม่เดินแกว่งแขน เมื่อเดินถึงหัวแถวที่นั่งให้ทำความเคารพก่อนเดินเข้าที่นั่งทุกครั้ง เมื่อเดินถึงที่นั่งให้ทำความเคารพอีกครั้งก่อนนั่งลง และให้ถือปริญญาบัตรแนบอกไว้ตลอดเวลาจนกว่าจะเสร็จพิธีพระราชทานปริญญาบัตร บัณฑิตทุกคนต้องอยู่ในอาการสำรวมรักษามารยาทที่ดีงามห้ามส่งเสียงดัง พิธีพระราชทานปริญญาบัตรจะใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงโดยไม่อนุญาตให้บัณฑิตออกนอกห้องประชุมดังนั้นบัณฑิตจะต้องทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยก่อนเวลาเดินแถวเข้าหอประชุม ในระหว่างพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแต่ละรอบจะมีการพักประมาณสิบนาทีให้บัณฑิตทุกคนลุกขึ้นยืนตรงทำความเคารพ ยืนรอจนผู้แทนพระองค์ออกนอกหอประชุม นั่งรอด้วยความสงบและก่อนผู้แทนพระองค์กลับสู่หอประชุมอีกครั้งให้ทุกคนยืนขึ้นพร้อมทำความเคารพ เมื่อผู้แทนพระองค์ถึงแท่นรับปริญญาบัตร เริ่มพิธีพระราชทานปริญญาบัตรอีกครั้ง เมื่อบัณฑิตคนสุดท้ายเข้ารับปริญญาบัตร ลงจากเวทีแล้ว ผู้แทนบัณฑิตเดินไปยังไมโครโฟนด้านหน้าเวที บัณฑิตทั้งหมดลุกขึ้นยืนและทำความเคารพพร้อมกัน มือถือปริญญาบัตรแนบอก ผู้แทนบัณฑิตนำกล่าวคำปฏิญาณบัณฑิตทุกคนกล่าวตาม เมื่อผู้แทนบัณฑิตกล่าวคำปฏิญาณจบ ให้บัณฑิตทุกคนทำความเคารพพร้อมกันแล้วยืนตรงเพื่อรับโอวาท เมื่อผู้แทนพระองค์ให้โอวาทจบแล้ว ให้บัณฑิตทุกคนทำความเคารพ เมื่อมีเสียงดนตรีดังนำขึ้น ให้บัณฑิตเปล่งเสียงร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีพร้อมกันดังๆ จบแล้วทำความเคารพพร้อมกัน โดยบัณฑิตชายโค้งคำนับ และบัณฑิตหญิงถอนสายบัว เมื่อผู้แทนพระองค์ออกจากหอประชุม ให้บัณฑิตทุกคนทำความเคารพด้วยการโค้งคำนับ บัณฑิตจะออกจากหอประชุมอย่างเป็นระเบียบตามคำแนะนำของอาจารย์บนเวที ตัวอย่างการเข้ารับปริญญาบัตรที่ไม่ถูกต้อง บัณฑิตยืนไม่เหยียบจุดเครื่องหมายที่กำหนดไว้หน้าแท่นรับปริญญาบัตร เวลาเข้ารับปริญญาบัตรทำให้ได้ภาพที่ไม่สวยงาม บัณฑิตไม่เดินตามเส้นที่กำหนดไว้บนเวที บัณฑิตเดินห่างกันหน้าแท่นรับปริญญาบัตรทำให้เข้ารับช้า ก้าวเท้าถอยหลังสั้น เมื่อถอยออกทำให้ชิดกับคนที่กำลังเข้ารับปริญญาบัตรทำให้ได้ภาพถ่ายที่ไม่สวยงาม ทำผมปิดหน้าด้านซ้ายทำให้ได้ภาพไม่สวย พื้นรองเท้าหลุดบนเวที ธนบัตรและกระดาษทิชชู่หล่นบนเวที ในขณะที่มีพิธีพระราชทานปริญญาบัตร หากมีบัณฑิตที่อยู่บนเวทีปฏิบัติผิดวิธีหรือหกล้ม บัณฑิตที่นั่งอยู่ห้ามแสดงอาการใดๆที่ไม่สุภาพออกมา สำหรับบัณฑิตที่หกล้มบนเวทีให้ลุกขึ้นและปฏิบัติตามปกติ ห้ามวิ่งลงเวที ขอให้บัณฑิตทุกคนเอาใจใส่ในการฝึกซ้อม เพื่อให้สามารถเข้ารับปริญญาบัตรได้อย่างถูกต้อง คล่องแคล่ว และเป็นระเบียบ เพื่อชื่อเสียงและเกียรติคุณของบัณฑิต และมหาวิทยาลัยรามคำแหง